สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปหน่อย V เอ้ยไม่ใช่สิไปดาว vip แล้วนะคะ ดาว vip นะคะ ดาว vip ของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ดาวนะทุกคน ดาวไม่ใช่หน่อย นี่นะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะ มาแบบหนึ่งกับห้าแบบบนล่างเลยนะคะ มาแต่รูดนะทุกคนไม่ได้มาเจาะอ่ะ อืมนะคะ เราเจาะห้าหนึ่งห้าสี่มาห้าสามไปตาอืมนะ แต่ว่าเด้งบนล่างเลยนะคะ ทั้งหนึ่งแล้วก็ห้านะ อ่ะ รอบต่อไปเลยนะคะ รอบต่อไปไปสองหนึ่งห้านี่เลยค่ะ แค่นี้เอง เจาะให้หมดเลยทั้งสามตัวนะ สองห้า สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะ ซื้อหนึ่งศูนย์อย่าลืมศูนย์เจ็ดนะคะ นี่เลยนะเท่านี้เองไปในนี้เลยค่ะ หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าอยู่นี้หมดแล้ว นะคะ ตัวเด่นหนึ่งกับห้าใช่ไหม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เห็นไหม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด แล้วค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ สองห้าหนึ่ง <coughs> มา ขอให้มานะทุกคน ดาววัดใจนะวันนี้นะคะ ดาว vip มีดาวเดียวนะ วัดใจไปเลยนะคะ ตัวเหลืองๆนี้ก็คือเน้นเลยนะทุกคนนะ ขอให้โชคดีค่ะ